สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูน กันเถอะนะครับ คลิปนี้เราไม่ได้วาดการ์ตูนนะครับ แต่คลิปนี้เราจะมารีวิว การ์ด การ์ดเกมนะครับ จากการ์ตูนโยไควอชนะครับ ไป ไปเจออยู่ที่เซเว่นนะครับ เอา คือก็ซื้อมาเพื่อเป็น ข้อมูลในการวาดรูปนะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ปกติพี่ไม่ค่อยดูทีวีนะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านแต่ละส่วนของกล่องเนาะ มันจะมีทั้งหมด สี่สิบห้า ใบหรือยังไงนี่แหละครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ตัวแรกที่จะเจอก็คือ ชูระโคมะนะครับ ก็เป็นตระกูลหมานะครับ ก็แกะดีๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะมีสิ่งที่จะได้มาใน กล่องนะครับ ก็ อันดับแรกก็คือ เราจะมาดูนี่คือวิธีการเล่นการ์ดเกมนะครับ แต่คงไม่ได้เล่นกันเนาะ ช่างมัน <coughs> อันนี้คือตารางการ์ดที่เล่นการ์ดเกมนะครับ ก็คือ เป็นเหมือนเป็นสมรภูมินะครับ ในการเอาการ์ดเกมมาวาง ก็เราไม่ได้เล่นนะครับ ก็ช่างมันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า การ์ดที่เราได้คือตัวอะไรบ้างนะครับ โอ้โห แพ็กเกจ ดีมากเลยนะครับ ฟึบ แล้วก็ยังมีห่ออีก โอ้ไม่ใช่ห่อนะครับ เป็นสายรัดเฉยๆ อืม อันนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะครับ ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น มันก็ไม่ได้มีทุกที่นะครับ สาขาที่พี่ไปประจำเพิ่ง เพิ่งมีเป็นวันแรก เพิ่งมีเป็นชุดแรกไม่ใช่วันแรกเห็นมาหลายวันละ ก็ชูระโคมะ ก็ สวยงามดีนะครับ ก็ น่าจะได้เจอกันนะครับตัวนี้ อันนี้อะไรเนี่ยตาเยอะแยะเลย ฮานะ ซาคะ จิ เป็นโยไคที่ สิงอยู่ อืม ดอกซากุระบานสะพรั่งคืออะไร มันไม่ค่อยบอกเนาะว่าโยไคแต่ละตัวนี้มีคุณสมบัติอะไร โอคุวาโนะกามิ เป็นลักษณะประมาณ ด้วงกวางหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย มีชุดเกราะด้วยอะ แต่เสียดายไม่ค่อยเห็นช่วงขานะครับ ไม่รู้จะวาดได้ถูกไหม บูชิเนียนนะครับ มาจาก น่าจะมาจากคำว่าบูชิโดหรืออะไรพวกนี้เนาะ อาคานาเมะ อะไรเนี่ย เป็น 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 เป็นโยไคเกี่ยวกับถังน้ำเหรอ บูรี่ไทโจ เป็น น่าจะลักษณะเหมือนนักมวยเนาะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย ออกแนวเหมือน ซามูไรพเนจรนะครับ โซบุชิ <coughs> อันนี้ก็ ดูไม่ค่อยชัดนะครับ มันเป็นภาพประมาณ ที ดี โอเด้งจิน หน้าตาค่อนข้างจะเบสิกนะครับ เห็นมี monster ในการ์ตูนหลายๆเรื่องก็จะมีหน้าตาประมาณนี้กัน อันนี้ บาคะสุอิน อันนี้เป็นหมวกที่ ไปสิงใครคนนั้นก็จะพูด มันพูดอะไรพูดความในใจหรืออะไรสักอย่างเนาะ จำไม่ได้นะครับ แต่ได้ดูการ์ตูน อยู่ตอนช่องเก้านะครับ วาราเอเน่คืออะไรเนี่ยตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้เท่ดีแต่ว่า เห็นไม่ชัดนะครับ ส่วน ส่วนของเท้าหรือไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นผมออกมาปะหรือเป็นหางไม่รู้นะครับ ใครที่รู้ก็อาจจะแนะนำเพิ่มได้นะครับ อานิกิ ออกแนวยากุซ่านะครับตัวนี้ โดคิโดคิคือตัวอะไรเนี่ย เหมือนถังขยะหรืออะไรปะเนี่ย ใครรู้จักมาแนะนำหน่อยนะครับ มุชาคาบุโตะ เป็นเหมือนประมาณด้วงกว่างเลยครับตัวนี้ ใส่เกราะด้วย โคมัสซังเคยวาดแล้ว ซับไฟเนียน เป็นจิบาเนียนที่แบบ เป็นเพชร วิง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 นะครับ โคมัสซังอันนี้ใส่ชุด ทำงาน จิบาเนียน เอาโคมัสซังอีกละ มีซ้ำเยอะจัง โฮเนบิจิน ก็ ถ้าอยู่วันพีซคงจะกลายเป็นแฟนของบรูคนะครับ เฮ้ย ตัวนี้น่าวาดนะ ฮิโตซึเมะไคโช อ่า โอ้ย โยไครองเท้า สิงใครคนนั้นต้องอยากวิ่งแน่เลยตัวนี้ โคเมจิ อันนี้อะไรเนี่ย ผีเสื้อนักกล้ามนะครับ ดูท่าทาง ไซโคโจ เซโคโจ บินบอย บินบอยทำหน้าที่อะไรเนี่ย ซาชิคาวาราชิ มันคืออะไรเนี่ย เป็นโยไคหาปลาเหรอ เฮ้ย ตัวนี้น่าวาดง่ายดี อันนี้ออกแนวเทพๆนะครับ เป็นเหมือนเทพเจ้าอะไรสักอย่าง มีสี่มือ แล้วคืออะไร มันนอนหรือมันยังไงเนี่ย เนี่ยครับ พอเจออย่างนี้แล้วมันวาดต่อไม่ถูกนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้มันยาวออกไปเป็นขาหรือเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย ปีศาจรีโมทคอนโทรล ไอ้ มาน้อยโพนี่นะครับ อุมะ My Little Pony โอ้ย ปีศาจหน้าตูด เฮโคคิจิน บุนบุนโดริ เป็นประมาณเป็นนก คล้ายๆไอ้นี่เลยอะ อะไรนะ Angry Bird Angry Bird ตัวสีแดงที่เป็นมูวี่ ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ เกคิดากอน ก็คือมังกรสีแดง เฮ้ย มีนางเงือกด้วยอ่ะ นินเกียวไม่วาดไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สำหรับนินเกียว มามุชิเกียวจิ เป็นงูนะครับ เป็นงูลักษณะว่า น่าจะเป็นประมาณโชกุนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ลักษณะจากหมวกจากพัดอันนี้ นี่ตะขาบนะครับ ตะขาบหกขา มุคามุคาเดะ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย จินเบปะเนี่ย มิจิคุซาเมะ อ่า อันนี้คือตัวนี้เป็นตัวที่ดูแล้วหดหู่มากนะครับ ไอ้ น่ารักดี แต่มันชื่ออะไรไม่รู้นะครับ นกตัวนี้ โยไครุ่นเก่าปรากฏกาย มันคือผีในยุคเก่าๆ อันนี้เป็นพวกการ์ดที่ การ์ดพลังพิเศษอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ ไม่ได้มีความเป็นโยไคอะไรมากมาย ก็หมดแล้วนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า ใบเนาะ ก็ คงจะเก็บรักษาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ การ์ดชุดนี้แล้วเดี๋ยวว่างๆคงจะมีการซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเอามาวาด โยไคให้น้องๆดูนะครับ เพราะว่ามันหาดูยากเหมือนกันนะครับ ข้อมูลตรงนี้ ใน search ใน Google ก็ไม่ค่อยเจออะไรก็ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเบาะแสแล้วเนี่ย ไทยโยไควอชใน Facebook นะครับ น่าจะมีการให้ข้อมูลที่ พร้อมที่เยอะพอสมควรนะครับ อาจจะไปติดตามแล้วก็ จะได้ข้อมูลโยไคมาวาดให้น้องๆดู เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คงต้องเก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บเก็บเก็บนะครับ เอ่อก็คือยังไม่ได้เก็บใส่กล่องอะไรมากนะครับ เก็บแบบง่ายๆไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาวาดก่อนนะครับ พอวาดเสร็จแล้วครบแล้วก็คงเก็บใส่กล่องไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน สูญเสียอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้าน้องๆสนใจ การ์ด อ่าการ์ดของ โยไควอช นะครับ ก็ลองไปซื้อดูได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นกล่องละ เก้าสิบเก้า บาท ก็แพงพอสมควรนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่ จำเป็นมากก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนผู้ปกครองเพื่อที่จะซื้อมาเล่นนะครับ ใครอยากได้เก็บเงินซื้อเองนะครับ สะสมเงินด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาตั้งดีกว่า จะบ่นอะไรโดยไม่มีรูปภาพ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อยากให้ ก็คือ เอามาเพื่อเป็นข้อมูลในการ วาดรูปให้น้องๆดูนะครับสำหรับ ชุดการ์ดโยไควอชนะครับ สวัสดีครับ